เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า งวดที่สองนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันที่นี่ไม่มีวันหยุดนะคะ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ งวดที่สองนะคะ ผู้ที่จะได้รับต้องครบสองเงื่อนไขดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ที่แจ้งเพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูราคาอ้างอิงเฉลี่ยในระยะเวลานะคะ เก้า เก้าจุดสี่สอง บาท รอบนี้ไม่มีการชดเชยนะคะ เนื่องจากเกินราคาประกันที่ตั้งไว้ที่ แปดจุดห้าศูนย์ บาทนะคะ อัปเดตล่าสุดประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า งวดที่สองนะคะ